มื้อวานยามมื้อแลงนี่พ่อบ้านข้อยเลาไปใส่เบ็ดไว้แต่ว่าเลาบ่ออกไปยามเด้เลาว่าฝนตกเลาก็เลยบ่ออกไปยามบัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพ่อบ้านข้อยเลาก็สิมายามเบ็ดแล้วก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าพ่อบ้านข้อยเลาสิได้บ่มื้อนี้ยามเบ็ดมาแล้วสี่ห้าหลังแล้วก็บ่ได้ปลาจักโตแล้วก็มีแต่หลังหลอนๆแต่ว่าหลังนี้ทรงคืออยู่ว่าซั่นพ่อบ้านข้อยว่ายามขึ้นมาเบิ่งแล้วเป็นปลาค่อน้อยบัดนี้พ่อบ้านข้อยเลาเว้าฟังว่ามื้อวานยามมื้อแลงเลามาใส่เลาว่าปลาสวบดีดีเด้แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือบ่กินเบ็ดหรือว่ามันเป็นนำพ่อบ้านข้อยเลาบ่มาเสียบเหยื่อมื้อคืนนี่บ่ปลามันก็เลยบ่ค่อยติดเบ็ดเทิงก็เป็นนำฝนตกนำละว่าบัดนี้ปลามันก็เลยบ่ค่อยกินเบ็ดว่าซั่นพ่อบ้านข้อยเลาว่าดอกว่าพากันยามเบ็ดเสร็จแล้วบัดนี้ได้ปลาสองตัวบัดนี้พ่อบ้านข้อยเลาก็สิมาเก็บผักบุ้งแล้วผักบุ้งนี่ก็มีแต่ยอดงามๆเราเห็นไว้มื้อวานนี่ล่ะเราว่าใส่เบ็ดได้แล้วค่อยสิมาเก็บบัดนี้พอใส่เบ็ดได้แล้วมันมืดพอดีเราก็เลยบ่ได้เก็บเก็บไปแล้วก็บ่รู้ดอกว่าว่าสิพากันเฮ็ดหยังกินแต่ว่าเห็นมันงามก็เลยเก็บไปแต่ว่าพ่อบ้านข้อยเลาว่าเลาสิผัดกินเด้แต่ว่ายายก็บ่รู้ว่าเลาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดบัดนี้ยายก็สิมาเก็บเอาบักหอยเชอรี่แล้วบักหอยเชอรี่นี่กำลังสิเริ่มหลายเด้แต่ว่าก็บ่ทันได้หน่วยใหญ่ปานใดแต่ว่าหน่วยส่ำนี้ล่ะว่ายายมักยายว่ามันแซ่บแล้วมันค่อยบ่หยาบเก็บบักหอยเชอรี่ไปมื้อนี้ก็คิดว่าสิเอาไปก้อยกินเด้เพราะว่าคิดอยากมาแต่หลายมื้อแล้วแล้วก็คิดว่าสิเอาไปก้อยใส่ปลีกล้วยเด้เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วแล้วก็พากันคุยกันกับพ่อบ้านมาแต่หลายมื้อแล้วเด้ว่าพากันอยากกินก้อยบักหอยใส่ปลีกล้วยนี่แล้วก็พอดีพอดีเลยมื้อนี้พากันมายามเบ็ดมาพ้อบักหอยเชอรี่มันก็เลยพากันเก็บเอาเลยแต่ว่าบักหอยเชอรี่อยู่ห้วยหน้าบ้านของยายนี่ก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันก็บ่หลายปานใดแล้วอยู่นี่ก็หลายอยู่แต่ว่ามันก็หน่วยน้อยแต่ว่ายายก็สิเก็บเอาคือเก่าเพราะว่าคิดอยากกลับมาฮอดบ้านแล้วบัดยายก็สิบักหอยเชอรี่มาต้มต้มบักหอยเชอรี่มื้อนี้ยายก็สิต้มใส่เกลือกับตะไคร้กับใบบักกูดตะไคร้กับใบบักกูดนี่ก็เอาใส่เพื่อว่าให้มันดับคาวแล้วต้มนี่ยายก็บ่ต้มโดนเด้ต้มให้พอปากอ้านี่ยายก็พอแล้วต้มบักหอยได้ที่แล้วแล้วบัดยายก็สิมาแกะหัวออกแล้วก็สิเอาตาออกพร้อมแล้วก็สิเอาไปคั้นคั้นนี่ก็สิคั้นใส่แป้งมันกับเกลือแล้วก็ไปล้างออกแล้วบัดนี้ก็สิเอาบักหอยเชอรี่ที่เฮาล้างทำความสะอาดออกดีแล้วแล้วบัดนี้ไปแช่น้ำโซดาไว้แล้วก็สิมาสับหัวปลีแช่น้ำเกลือไว้แล้วถ้าเฮาบ่แช่น้ำเกลือไว้จังซี่มันสิเฮ็ดให้หัวปลีเฮาดำเด้แล้วก็เอาหัวปลีที่เฮาสับไว้นี่ไปแช่น้ำแข็งไว้เวลาเฮาไปก้อยจังซี่มันค่อยกรอบบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการก้อยบักหอยเชอรี่ใส่หัวปลีสูตรของยายขั้นตอนแรกนี่เฮาก็บักพริกข้าวคั่วแล้วก็น้ำปูน้ำปลาผงนอกผงนัวแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปใส่แล้วก็ตามด้วยบักนาวแล้วบักนาวนี่ใส่หน่วยหนึงนี่ยายว่าพอดีพอดีสำหรับยายดอกว่าแล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บแล้วแล้วมันยายก็สิเอาหัวปลีลงไปใส่แล้วก็หอมที่เฮาเตรียมไว้ลงไปใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บแล้วแล้วก็ไปกินนำกันพี่น้องจ้าบัดนี้
เสร็จแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้ ก้อยบักหอยเชอรี่ใส่ปลีกล้วย อืมแบบ กินกับต้มหน่อ โจด อืม เนาะ อืม